สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับอุลตร้าแมนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับดีไซน์อุลตร้าแมนทุกตัวนะครับว่าผมชอบตัวไหนบ้าง แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมเนี่ยดูอุลตร้าแมนน้อยมาก เคยดูอุลตร้าแมนแค่ตอนเด็กๆนะครับ ภาค New Gen ผมดูจบแค่ 3 ภาคด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้รู้ชื่ออุลตร้าแมนทุกตัวหรือว่ารู้ทุกร่างนะครับ ยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์เสริมละกันไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวที่ผมชอบมากเนี่ยเพื่อนๆจะต้องชอบนะ หรือตัวที่ผมไม่อินหรือว่าไม่ชอบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะชอบกันก็ได้ มันเป็นแค่รสนิยมของคนคนหนึ่งนะครับ พูดทุกคลิปโดนด่าทุกคลิป <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วโอเคเอาเป็นว่าผมพูดแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันเลย ตัวแรกเลยนะครับอุลตร้าแมนผมรู้สึกว่าดีไซน์คลาสสิกมาก คือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีครับ พอเรานึกถึงอุลตร้าแมนเนี่ยผมก็จะนึกถึงอุลตร้าแมนตัวนี้ก่อนเลยนะ รู้สึกว่าเขาเป็นแบบ iconic ไปแล้วอะดีไซน์ก็ลงตัวนะครับทุกอย่างผมว่าดู modern ดูคลาสสิกโดยรวมก็ชอบมากเลย มันคลาสสิกอะครับอุลตร้าแมนตัวแรกอุลตร้าแมนตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนโซฟี่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าขัดใจตั้งแต่เด็กๆแล้ว ผมไม่ค่อยชอบจุดบนตัวนะครับดีไซน์อาจจะคล้ายๆอุลตร้าแมนแหละลวดลายต่างกันนิดนึง แต่ว่าผมไม่ค่อยถูกใจไอ้จุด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 ที่มันอยู่ตามตัว มันเหมือนแบบเป็นอิสุอิสัยอะ <laughs> ไม่ชอบนะเอาจริงๆแม้ว่าดีไซน์จะเหมือนแต่ผมขัดใจตรงจุดนี้จริงๆ ก็จะให้ไปไม่ชอบนะครับผมขอโทษแฟนคลับโซฟี่ด้วยนะอุลตร้าแมนเซเว่นตัวนี้ผมชอบนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบมาก ดีไซน์มันค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ ตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นเหล็กเป็นอะไรขึ้นมา ตรงหน้ากากผมว่าสวยนะ แต่ว่าตรงชุดลงไปเนี่ยไม่ค่อยสวยมาก มองรวมๆผมก็รู้สึกว่าชอบนะอุลตร้าแมนเซเว่นจะให้ไปชอบละกัน ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนแจ็คเอาจริงๆตอนเด็กผมแยกไม่ออกนะ ผมนึกว่ามันเป็นตัวเดียวกันซะอีก ผมเพิ่งรู้ตอนโตนี่แหละว่ามันเป็นคนละตัว แล้วพอมาดูลายตรงหน้าอกดีๆแล้วอะมันก็ต่างกับอุลตร้าแมนตัวแรกนะแต่ผมว่าอุลตร้าแมนตัวแรกสวยกว่านะครับ ลวดลายอะไรแบบนี้ ผมจะให้ไปที่ชอบแล้วกัน ชอบอุลตร้าแมนตัวแรกมากกว่า อุลตร้าแมนแจ็คยังไม่ได้ชอบมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนเอทผมก็ชอบนะ ตรงส่วนหน้ากากผมรู้สึกว่าเท่มาก แต่ว่าตรงช่วงเอวลงไปครับขัดใจนิดนึง มันก็เลยจะอยู่ได้แค่ชอบนะครับ ถ้าลายช่วงข้างล่างมันสวยกว่านี้สักหน่อยอ่ะผมอาจจะให้ไว้ชอบมาก โดยรวมก็เอาไว้ชอบแล้วกัน ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนทาโร่ตัวเนี้ยผมว่าเท่มาก ตอนเด็กคือรู้สึกชอบมากเลยนะ มันมีเขาชุดตรงนี้ก็สวยนะครับ detail ชุดทุกอย่างผมรู้สึกว่าโอเคสวยมาก ตาสีเหลือง โดยรวมก็คือชอบมากนะครับอุลตร้าแมนทาโร่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นยุคโชวาที่ดูเยอะที่สุดแล้วก็เลยชอบเป็นพิเศษ จะให้ไปชอบมากเลย ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนเลโอผมว่าช่วงครึ่งบนของเลโออ่ะสวยนะ แต่พอลงไปแล้วมันรู้สึกโล้นๆแปลกๆอะครับ ก็เลยจะให้ไว้เฉยๆแล้วกัน ยังไม่ถึงกับชอบนะ ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมน80 ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่สวยเลย ส่วนหัวผมก็ไม่ได้ชอบ ตัวลงไป detail ชุดอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบเลยนะ ตอนเด็กๆผมคิดว่ามันเป็นอุลตร้าแมนปลอมซะอีก ขอโทษแฟนคลับอุลตร้าแมน80เลยนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ชอบดีไซน์จริงๆ อาจจะไม่ถึงขั้นไม่อิน แต่ว่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบยิ่งกว่าโซฟี่ซะอีก น่าจะเป็นยุคทองนะครับที่เพื่อนๆชอบคอมเมนต์เข้ามาว่ายุค TDG เนี่ยที่สุดแล้วต้องบอกกันนะครับว่าผมไม่เคยดูทั้งทีก้าทั้งไดนาเลยผมเคยดูแค่อุลตร้าแมนไกอาตัวเดียวอุลตร้าแมนทีก้าผมว่าสวยมากนะคู่สีที่เขาแซมสีม่วงเข้ามาที่มันดูมีหลายๆสีอ่ะผมรู้สึกว่าสวยมากส่วนหน้ากากก็เท่นะครับ detail ชุดคือรู้สึกดีมากถ้าผมเป็นแฟนคลับอุลตร้าแมนมาตั้งแต่เด็กผมคงจะว้าวกับทีก้ามากเพราะว่าทีก้าเป็นตัวแรกเลยนะที่มันฉีกออกมาจากสีแดงเฉยๆอะผมรู้สึกว่าเท่มากนะครับอุลตร้าแมนทีก้าเสียดายที่ไม่เคยดู detail ชุดเฉยๆจะให้ไว้ที่ชอบมากเลยประมาณนี้อุลตร้าแมนไดนาตรงลายชุดนะครับสวยกว่าทีก้าอีกนะแต่ว่าขัดใจตรงหงอนตรงนี้นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าชอบทีก้ามากกว่านะครับอุลตร้าแมนไดนาเหมือนจะอ้วนกว่าทีก้าเหมือนจะพิ้วกว่าก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะแบบดูจากสายตาเอาก็เลยจะให้ไว้ที่ชอบนะครับโดยรวมมันยังรู้สึกว่าสวยอยู่ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนไกอาผมรู้สึกว่าเท่มากนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีสีม่วงหรือว่าสีฟ้ามาแซมเหมือน2ตัวที่แล้วแต่ว่าตรงช่วงอกอะครับที่เขาเอาสีดำมาแทรกอะผมรู้สึกว่าเท่มาก detail หมวกก็โอเคนะครับลายต่างๆถือว่าสวยงามเลยจะให้ไปชอบมากกันละกันตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนคอสมอสดีไซน์ไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้เราจะพูดถึงร่างปกตินะครับจะไม่พูดถึงร่างอัปเกรดหรือว่าอะไรนะดีไซน์ชุดดูเรียบไปนิดนึงไม่ได้ถึงกับแย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ชอบมันมีตัวสีฟ้าที่สวยกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ดูมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับจะให้ไว้เฉยๆก็แล้วกันไม่ถึงกับไม่ชอบนะอุลตร้าแมน Niicexu ถ้าเป็นร่างอื่นๆน่ะผมว่าสวยมากแต่ว่าร่างเนี้ยผมขัดใจตรงหมวกนิดนึงจริงๆสีสวยนะครับเป็นสีเทาตัดแดงนิดนึงดูดุดันแต่ว่า detail ตรงหมวกมันรู้สึกขัดใจนิดนึงถ้าเป็นร่างอื่นน่ะอาจจะให้ไปชอบมากเลยถ้าเป็นร่างเนี้ยจะให้ไปได้แค่ชอบนะครับผมประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนแม็กผมรู้สึกว่าเท่มากนะทั้งชุดทั้งหมวกทั้ง detail ต่างๆแขนก็เท่โดยรวมก็คือรู้สึกว่าเท่ครับเป็นอุลตร้าแมนที่ยืนแล้วเท่ชอบแล้วกันอาจจะไม่ได้ชอบมากประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนเมบิอุส detail หมวกผมว่าค่อนข้างเท่นะลายตรงชุดก็ถือว่าโอเคเลยอาจจะรู้สึกโล้นไปนิดนึงจริงๆชอบอุลตร้าแมนแม็กมากกว่านะมองรวมๆก็ยังให้อยู่ใน tier เดียวกันนะครับเป็น tier ที่ชอบนะสำหรับอุลตร้าแมนเมบิอุสมีหลายคนแนะนำให้ผมไปดูเยอะมากอุลตร้าแมนเมบิอุสเอาไว้จะหาเวลาไปดูนะครับผมตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนซีโร่เท่มากจากที่หาข้อมูลมามันน่าจะเป็นลูกอุลตร้าแมนเซเว่นใช่ไหมผมรู้สึกว่าสวยมากสีฟ้ากับสีแดงที่ตัดกันผมว่าเขาทำเฉดสีออกมาได้โอเคเลยท่าทางต่างๆการ pose ชุดเกราะตรงส่วนหมวกเนี่ยเท่มากมันดูเท่จริงๆอ่ะยิ่งตอนมันใส่ผ้าคลุมคือโคตรเท่จะให้ไปชอบมากนะครับอุลตร้าแมนซีโร่ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนกิงกะตัวนี้สวยมากถึงจะ มีสีแดงเป็นหลักแต่ว่าเขาแซมสีฟ้าเข้ามาตามส่วนต่างๆแล้วมันก็เป็นฟ้าที่เรืองแสงนิดๆมันเท่มากตอนที่ผม react เพลงอุลตร้าแมนอะอุลตร้าแมนกิงกะทำไมมันเท่จังวะชอบมากนะครับอุลตร้าแมนกิงกะไม่รู้สนุกหรือเปล่าเดี๋ยวไว้จะลองไปหาดูนะตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนวิกตอรี่ผมว่าตรงหมวกอะเหมือนกันดั้มมาชินก้ามากเลยโดยรวมคือเท่มากนะครับคู่สีของวิกตอรี่เนี่ยเท่มากๆมีสีขาวสีแดงสีดำที่ตัดกันแบบโคตรลงตัวเลยนะโดยรวมก็คือชอบมากเลยนะครับสำหรับวิกตอรี่ประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมน X ตัวนี้ก็ชอบมากตัวอักษร X มันเท่ในตัวเองอยู่แล้วอะพอมันมาอยู่ตรงผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะไอตรงเนี้ยพอมันมาอยู่ตรงอกรู้สึกว่าเท่มากเลยนะครับเป็นรูปตัว X ตรงหมวกก็มีเหมือนเป็นคล้ายๆหูฟังอุลตร้าแมนตัวนี้มันดูไฮเทคชุดก็เหมือนกับคนขับบิ๊กไบค์ครับตรงช่วงอกมันจะล่ำๆหน่อย detail ชุดคู่สีทุกอย่างผมว่าสวยงามมากโดยรวมก็คือชอบมากนะครับอุลตร้าแมน X ทำไมมีแต่ชอบเต็มไปหมดเลยนะอุลตร้าแมนมันเท่ครับพวกอุลตร้าแมนตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนออฟผมว่า detail ชุดอะเท่มากแต่ว่า detail หมวกรู้สึกว่ามีหลายตัวที่ทำได้ดีกว่านะครับหมวกมันโล้นไปนิดนึงแต่ว่ามีหลายๆร่างที่สวยนะแต่ว่าผมจะพูดถึงร่างที่เขาโชว์อยู่นี่แหละกันถ้าแก้หมวกนิดนึงอ่ะอาจจะไว้ชอบมากเลยตอนนี้ก็ให้ไว้แค่ชอบนะครับผมสำหรับร่างนี้นะประมาณนี้แล้วกันตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนจีดตอนที่เห็นตอนกลางคืนที่มันเปิดตัวคือตอนนี้ผมดูไปประมาณ 3-4 ตอนแล้วผมรู้สึกว่าตอนกลางคืนอ่ะมันเท่มากเพราะว่ามันมีดีไซน์ของเบเลียวตรงส่วนหน้ากากใช่ไหมตามันดูดุมากแล้วก็ดูเท่นะครับแต่ว่าลายตรงชุดอะพอเห็นตอนกลางวันรู้สึกมันตลกแบบบอกไม่ถูกสีมันไม่ค่อยสวยนะครับพอเห็นตอนกลางวันแล้วไอ้ตรงข้อเท้ามันอะเป็นกางเกงขาเต๋อถ้าใครเคยดูนะไม่ค่อยถูกใจนะครับสำหรับอุลตร้าแมนจีดจะให้ไว้เฉยๆแล้วกันคือหมวกอะเท่มากแต่ตั้งแต่คอลงไปอะไม่ชอบเลยตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนลูปผมจะพูดรวมๆทั้ง2ตัวเลยละกันผมว่าโดยรวมคือดีไซน์สวยนะครับหมวกเนี่ยเป็นหมวกแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนสีแดงสีฟ้าก็โอเคเลยนะครับชุดดูสู้ได้จริงคู่สีที่เลือกใช้ก็โอเคเลยอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดชอบมากโดยรวมจะให้ไปที่ชอบกันละกันตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนไทกะผมว่าส่วนหมวกก็อัปเกรดมาจากทาโร่นะครับก็ present ความเป็นลูกทาโร่ได้ดีคือมองก็ดูรู้ครับว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับทาโร่แน่ๆจริงๆ detail ลายต่างๆผมว่าสวยนะแต่ผมไม่ค่อยชอบตรงส่วนอกที่มันเหมือนเกาะครับสีมันดูโดดออกจากตัวมากเลยแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะโดยรวมยังให้ไว้ชอบอยู่ถ้าแก้นิดนึงอาจจะชอบมากประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนเซตเพิ่งทำรีวิวไปเลยตัวนี้อุลตร้าแมนเซตเนี่ยจริงๆสวยมากเลยนะครับถ้าเป็นร่างอัลฟาเอทแต่ว่าร่างหลักของอุลตร้าแมนเซตอะมันจะไม่ค่อยสวยมากมันจะดูโล้นๆไปนิดนึงนะครับ detail หมวกอะไรแบบนี้แต่ว่าตรงชุดอะคู่สี หรือว่าตัว Z เนี่ยผมว่าเท่มาก ถ้าเป็นร่าง Alpha 8อ่ะผมจะให้ไว้ชอบมากเลย อิงตามร่างเนี้ยนะครับผมอาจจะให้ไว้ได้แค่ชอบ มันยังไม่ได้โดนใจขนาดชอบมาก ตรงส่วนหมวกมันโล้นไปนิดนึงประมาณนี้ ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมน Power หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ชุดอะไม่ได้แย่ แต่ตรงส่วนตาตลกมากเลย อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันไม่เท่ก็เลยจะให้ไว้เฉยๆนะครับ ไอ้ตรงชุดอะมันสวยอยู่ประมาณนี้ละกัน ตัวต่อไปอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าชื่ออะไร ไม่รู้ว่าใช่แจ็คชินโดที่คุณมอสคุณแจ๊สชอบแซวหรือเปล่า โดยรวมคือผมไม่ชอบนะครับ detail ชุดก็งั้นๆ มันเหมือนอุลตร้าแมนก๊อปอะครับ ไม่รู้สิ จะให้ไว้ไม่อินแล้วกัน แล้วก็ภาคที่เป็นอนิเมะนะครับ ผมไม่รู้ชื่อเลย ผมจำไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ยไม่อินนะครับ มันไม่ใช่อุลตร้าแมนแบบที่ผมรู้จักอะทั้งหมวกทั้งชุดมันดูกีกีมากเลยครับ มันดูเหมือนเป็นลูกน้องอะประมาณนี้ละกัน ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ที่เป็นอนิเมะผมไม่รู้ชื่อจริงๆ ยังไงก็เม้นบอกด้วยนะครับ ไม่อินทั้งคู่เลยอุลตร้าแมนตัวนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออุลตร้าแมนอะไรนะ แต่ว่า detail ชุดผมว่าสวยมาก คือลวดลายตรงอกอะครับ รู้สึกว่าเขาวาดลวดลายออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยคลาสสิกอะเนาะ จะให้ไปชอบกันละกัน ตัวต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นออฟ Origin ใช่ไหม เป็นออฟเมื่อก่อนนู้น อันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมว่าไอออฟตัวแรกอะมันสวยกว่ามาก ไม่ค่อยมีสีดำมันไม่ค่อยสวยนะครับ จะให้ไว้เฉยๆแล้วกัน ตัวต่อไปนะครับ ผมไม่รู้ชื่อจริงๆ แต่ว่าพอจะรู้อยู่ว่ามันเป็นร่างรวมร่างของใครสักคนเนี่ยแหละของ 3 คน จริงๆ สีมันสวยนะ แต่ detail ชุดมันดูหลุดจากอุลตร้าแมนไปแล้วอะ่ะ มันดูเป็นไม้เป็นคริสตัลเป็นอะไรไปแล้วอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยชอบชุดนะครับจริงๆ ตรงส่วนหัวผมว่าเท่เลย ส่วนอกลงไปอ่ะไม่ชอบจริงๆ เพราะฉะนั้นก็จะเฉลี่ยให้มันอยู่เฉยๆกันแล้วกันนะครับ จะให้ไว้เฉยๆแล้วกัน อุลตร้าแมนตัวต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาชื่ออะไรนะ ดีไซน์ไม่สวยเลย ทั้ง detail ชุด คู่สี ส่วนหน้ากากเนี่ยตลกมากเป็นสีแดง แถมเป็นสีแดงที่ไม่สวยด้วย ไม่รู้จริงๆว่าเขาชื่ออะไรแต่ว่าไม่ชอบเลย ตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนใน Netflix เท่มาก ผมเป็นคนชอบไอรอนแมนอยู่แล้วด้วย ชอบดีไซน์อุลตร้าแมนอยู่แล้วด้วย ดีไซน์ของอุลตร้าแมนให้มันเป็นในรูปแบบชุดเกราะได้แบบสวยโคตรๆเลย มันไม่รู้จะตำหนิตรงไหนเลยนะ สวยงามมากครับ จะให้ไปชอบมากเลย อุลตร้าแมนตัวต่อไปผมก็ไม่รู้จักอีกแล้ว มันก็คล้ายๆอุลตร้าแมนตัวแรกนะครับ detail ชุดงันๆมากเลย ไม่รู้จริงๆนะว่าชื่ออะไร ขอโทษด้วย ไว้ไม่ชอบแล้วกัน แล้วก็อุลตร้าแมนตัวต่อไปนะครับ ที่มันคล้ายๆกับเซเว่นผมก็ไม่รู้จักอีกแล้ว มองรวมๆก็ไม่แย่นะ จะให้ไว้เฉยๆแล้วกัน อุลตร้าแมนตัวต่อไป เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ชื่อจริงๆ ขอโทษด้วย ไอชุดอะไม่สวยเลย ที่ตลกมากๆเลยคือ พลังชีวิตอะมันมาอยู่ตรงเนี้ยข้างๆ ตลกอะครับ มันดูไม่สมมาตร มันดูแบบแปลกๆอะโดยรวมก็คือไม่ชอบนะครับ <laughs> อุลตร้าแมนทิกเกอร์ผมว่าสวยมาก รู้สึกว่าเขาถอดแบบความเป็นทีก้าได้สวยมาก เหมือนทีก้าแต่ว่าดูดุดันขึ้น ดูสวยขึ้นนะ โดยรวมก็คือแบบชอบมากนะครับ คู่สีมันเป็นของทีก้ามันสวยอยู่แล้วประมาณนี้ชอบมากอุลตร้าแมนตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนเด็กเกอร์จริงๆ detail ชุด detail หมวกค่อนข้างที่จะสวยมาก มาตกม้าตายตรงช่วงอกอะครับ รู้สึกขัดใจทุกครั้งที่เห็นเลย ถ้าแก้นะ ผมว่าเด็กเกอร์อยู่ชอบมากได้เลย พอมันมีตรงอกอะผมให้แค่ชอบละกันอุลตร้าแมนเบลซาเท่และก็ดุดันมาก ส่วนหน้ากากไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ที่มันเหมือนมีจะงอยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเท่มาก detail ชุดโคตรสวย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้เอาซะอยากดูเลย โดยรวมก็คือชอบมากครับ ประมาณนี้ ชินอุลตร้าแมนอันเนี้ยผมไม่ชอบนะครับ มันดูไร้ชีวิตชีวามาก ไอตรงหน้าอกเนี่ยก็ไม่มี เพราะฉะนั้นจะให้ไปไม่ชอบเลย ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list อุลตร้าแมนไอตัวที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้จักแล้ว ยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นใครยังไงกันบ้าง มันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะ ดูเอาเพื่อความบันเทิงนะครับผม มันไม่มีวันจะตรงใจเพื่อนๆได้อยู่แล้วแหละ อยากให้จัดอันดับเรื่องอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะมาจัดอันดับให้ดู ไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ